คิดอย่างอริยะ บนเส้นทางย่างก้าวเราต้องรู้ สติอยู่กับว่างอย่างไม่เผลอ ว่างจากเราจากเขาจากฉันเธอ สม่ำเสมอเจือสนิทเป็นเนื้อเดียว ธาตุก็ว่างขันธ์ก็ว่างว่างทั้งหมด มันคือกฎธรรมชาติฉลาดเฉลียว อย่าปล่อยให้ตัวกูสิงสู่เจียว บนทางเปลี่ยวมีแต่ทางว่างจากคน สมสุโขภิกขุ